สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนน่าจะสนใจนะครับเอ่อมัทฉะเกรดพิธีชงชา หรือที่เขาเรียกกันว่า ceremonial grade matcha เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมถึงแบบถูกยกย่องกันขนาดนั้น วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูครับ จากข้อมูลที่เรามีทั้งเรื่องศิลปะ ปรัชญา แล้วก็ประวัติศาสตร์เบื้องหลังเลย
ค่ะ ก็คือเราจะมาสำรวจกันตั้งแต่เอ่อคุณสมบัติเด่นๆ กรรมวิธีการผลิตที่เขาว่าพิถีพิถันมาก ไปจนถึงที่มาที่ไปในประวัติศาสตร์ แล้วก็อาจจะดูเรื่องความต่างของแต่ละแหล่งผลิตด้วยนะคะ เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าไอ้คุณภาพสูงสุดเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำนิยามพื้นฐานก่อนเลยไหมครับ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย หัวใจของมัทฉะเกรดพิธีชงชามันคืออะไรครับ
อืม พูดง่ายๆก็คือมันเป็นเหมือนจุดสูงสุดของคุณภาพมัทฉะเลยค่ะ คือเขาผลิตมาโดยมีเป้าหมายหลักๆ เลยนะ คือเพื่อใช้ในพิธีชงชาของญี่ปุ่นที่เรียกว่าชาโนยุนะคะ ซึ่งพิธีนี้เขาจะเน้นเรื่องความสงบ สุนทรียภาพ แล้วก็การดื่มด่ำรสชาติแท้ๆของชา แบบบริสุทธิ์เลยไม่ผสมอะไรเพิ่ม
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าคุณภาพนี่ต้องแบบโดดเด่นมากๆเลยใช่ไหมครับ ถึงจะเหมาะกับพิธีการที่เน้นความบริสุทธิ์ขนาดนั้น แล้วลักษณะเฉพาะที่ทำให้มันต่างออกไปเนี่ย มีอะไรบ้างครับ เห็นข้อมูลบอกว่ามีตั้ง ห้า อย่างอะเนี่ย
ใช่ค่ะ มันมีลักษณะเด่นๆ ที่พอรวมกันแล้วเนี่ย มันสร้างประสบการณ์ที่พิเศษมากๆ ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือที่มา ต้องเป็นยอดอ่อน สาม ใบบนสุดเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต้องมาจากการเก็บเกี่ยวครั้งแรกของปี หรือที่เรียกว่าอิชิบันชา และที่สำคัญคือต้องมาจากต้นชาที่เขาคลุมบังแสงหรือ shade grown มาอย่างดี อันนี้จะทำให้ใบชามีสีเขียวสด แล้วก็รสชาติดีค่ะ
อ๋อ ครับครับไอเรื่องสีเขียวสดนี่แสดงว่าสำคัญมากเลยสินะครับ ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว แต่บอกถึงคุณภาพข้างในด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ สีเขียวมรกตสดใส หรือ Vibrant Jade Green เนี่ย มันบอกถึงคลอโรฟิลที่สูงมาก ๆ ซึ่งเป็นผลมาจากการบังแสงนั่นแหละค่ะ ส่วนรสชาตินี่สิคะ คือหัวใจเลย ต้องมีอูมามิสูงสูงๆชัด ๆ มีความหวานกลมกล่อมตามธรรมชาติ แล้วก็แทบจะไม่มีรสขมหรือฝาดเลยค่ะทำให้ดื่มง่ายมาก ๆ นุ่มนวลจริง ๆ
อืม แล้วเรื่องเนื้อสัมผัสล่ะครับ อันนี้สำคัญด้วยไหมครับ
สำคัญมากค่ะ เนื้อสัมผัสนี้ต้องละเอียดเนียนเหมือนแป้งฝุ่นเลย หรือ ultra fine นะคะ อันเนี้ยเกิดจากการบดด้วยโม่หินอย่างช้าๆ พอละเอียดแบบเนี้ยเวลาชงมันก็จะละลายเข้ากับน้ำได้ดี ไม่รู้สึกสักๆในปากนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือกลิ่นค่ะ ต้องหอมสดชื่นแบบกลิ่นพืชใบเขียวหรือ fresh vegetable แต่มีความหวานจางๆ แฝงอยู่ด้วย ชวนให้รู้สึกผ่อนคลายดีค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าคุณสมบัติทั้ง ห้า อย่างนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ เพื่อสร้างประสบการณ์ที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ ในพิธีชงชา ซึ่งคุณภาพระดับนี้เนี่ยเบื้องหลังกรรมวิธีการผลิตคงต้อง เออละเอียดสุดๆ ไปเลย
แน่นอนค่ะ คือเริ่มตั้งแต่การคลุมตาข่ายบังแสงให้ต้นชา หรือโออิชิตะไซไบเนี่ย เขาทำกันก่อนเก็บประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า วันเลยนะ เพื่อกระตุ้นให้สร้างคลอโรฟิลกับแอลเทียนีนเยอะๆ ซึ่งตัวหลังนี่แหละที่ให้รสอูมามิ จากนั้นก็เก็บด้วยมืออย่างประณีต แล้วรีบเอาไปนึ่งทันทีเพื่อหยุดปฏิกิริยาออกซิเดชัน แล้วก็คัดแยกค่ะ เอาก้าน เอาเส้นใบออก ให้เหลือแต่เนื้อใบล้วนๆที่เรียกว่าเทนชะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญมาก คือเอาเทนชะเนี่ยไปบดด้วยโม่หิน หรืออิชาอุสุ ซึ่งมันจะหมุนช้ามากๆค่ะ
ช้า ช้าขนาดไหนครับ
ช้ามากค่ะ ชั่วโมงหนึ่งอาจจะบดได้แค่ สามสิบถึงสี่สิบ กรัมเท่านั้นเอง
โห ชั่วโมงละ สามสิบถึงสี่สิบ กรัม นี่มันงานฝีมือที่ต้องใช้ความอดทนสูงมากจริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ การบดช้าๆ แบบนี้มันช่วยป้องกันความร้อนที่อาจจะไปทำลายกลิ่นรสอันบอบบางของมัทฉะได้ค่ะ
แสดงว่าความพิถีพิถันแบบนี้ มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่ว่ามีประวัติศาสตร์ยาวนานเลย ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ มีรากฐานทางประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้งมาก ๆ จุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยว่ากันว่าเกิดขึ้นในยุคโชกุนอาชิคางะโยชิมิสึประมาณปีคศ หนึ่งสามเก้าสอง โน่นเลย คือท่านต้องการสร้างวัฒนธรรมชั้นสูง หลังจากรวมแผ่นดินได้ แล้วก็เลือกชาเป็นเครื่องมือสำคัญ ถึงขนาดมีการแต่งตั้งเจ็ดตระกูลช่างชาแห่งอุจิ อุจิชิชิเมเอ็น ขึ้นมาดูแลสวนชาหลวงโดยเฉพาะเลยนะคะ การอุปถัมภ์ครั้งนั้นล่ะค่ะ ที่ยกระดับการปลูกชาให้กลายเป็นศิลปะ แล้วก็นำไปสู่นวัตกรรมอย่างโออิชิตะใส่ใบ หรือการคลุมชาที่สร้างรสอูมามิที่เป็นเอกลักษณ์ของชาจากอุจิมาจนถึงทุกวันนี้เลย
น่าทึ่งมากครับ ไม่น่าเชื่อว่าการสนับสนุนจากผู้นำในอดีต จะส่งผลต่อรสชาติชาที่เราดื่มกันอยู่ตอนนี้เลย พอพูดถึงอุจิแล้วก็ต้องนึกถึงแหล่งผลิตสำคัญอีกที่หนึ่งคือยาเมะใช่ไหมครับ ซึ่งได้ยินมาว่าเขามีปรัชญาในการทำชาที่ต่างกันออกไป โดยเฉพาะเรื่องการใช้ไฟหรือฮิอิเระ
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือถ้าเป็นอุจิเนี่ย เขาจะเน้นปรัชญาการถนอมรักษา คืออยากเก็บกลิ่นรสตามธรรมชาติของใบชาไว้ให้มากที่สุด เพราะงั้นเขามักจะใช้ไฟในการอบแห้งหรือไฮแอร์ที่อ่อนมากๆ หรือบางทีก็ไม่ใช้เลย เพื่อรักษากลิ่นรสที่มันบอบบางจากการคลุมชานะคะ
อ๋อ เหมือนเป็นภัณฑารักษ์ คอยดูแลรักษาสมบัติเดิมเอาไว้
เปรียบเทียบได้ดีค่ะ ในขณะที่ยาเมะเนี่ยจะมีปรัชญาออกไปทางการสร้างสรรค์รสชาติใหม่ๆ มากกว่า เขาจะใช้ไฟที่เข้มข้นกว่า เพื่อดึงมิติของรสหวานหอมที่ซับซ้อนออกมา แบบคล้ายๆคาราเมล หรือกลิ่นถั่วคั่วอะไรแบบนั้น
โห เหมือนนักเล่นแร่แปรธาตุเลยนะครับ ที่เปลี่ยนวัตถุดิบให้เป็นสิ่งใหม่
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ รสชาติสุดท้ายในถ้วยชาเนี่ย มันเลยเป็นผลลัพธ์ของหลายอย่างผสมกัน ทั้งสายพันธุ์ชาเอง สภาพแวดล้อมหรือ terroir ที่ว่า แล้วก็ปรัชญาของผู้ผลิต ซึ่งการใช้ไฟหรือ high air เนี่ย เป็นตัวแปรสำคัญมาก ๆ ที่สร้างความแตกต่างได้ชัดเจนเลยค่ะ
เขาใช้เรื่องความแตกต่างทางปรัชญาแล้วครับ ชัดเจนเลย แต่มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าสำคัญมากสำหรับผู้บริโภคอย่างเราๆนะครับ คือคำว่า ceremonial grade ที่เราเห็นกันบ่อยๆ เนี่ยเอ่อจริง ๆ แล้วมันมีมาตรฐานสากลอะไรกำกับอยู่จริง ๆ หรือเปล่าครับ
ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่ต้องเน้นย้ำเลยนะคะ คือคำว่า ceremonial grade เนี่ย มันไม่ใช่มาตรฐานอย่างเป็นทางการ ที่มีกฎเกณฑ์ควบคุมแบบสากลเป๊ะๆนะคะ แต่มันเป็นคำที่ผู้ผลิตหรือแบรนด์ต่างๆ เขาใช้เรียกมัทฉะคุณภาพสูงสุดของเขาเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพของชาที่ติดป้ายนี้ จริง ๆ แล้วอาจจะแตกต่างกันมากเลยนะคะ ระหว่างแบรนด์ สิ่งสำคัญคือเราต้องดูที่ความน่าเชื่อถือของแหล่งผลิต แล้วก็ตัวผู้ผลิตเองมากกว่าค่ะ
อ๋อ ครับครับ เป็นข้อมูลที่สำคัญมาก ๆ เลยขอบคุณครับ สรุปแล้วเนี่ยไอ้คำว่ามัทฉะเกรดพิธีชงชา มันก็ไม่ใช่แค่ป้ายบอกเกรดธรรมดาธรรมดาสินะครับ แต่มันคือผลลัพธ์ที่ซับซ้อนมาก ๆ ทั้งจากความใส่ใจในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การปลูก การผลิตที่พิถีพิถันสุด ๆ ประวัติศาสตร์อันยาวนาน แล้วก็ปรัชญาที่ต่างกันไปของผู้สร้างสรรค์ชาแต่ละรายด้วย
ถูกต้องที่สุดค่ะ อยากจะฝากให้ลองคิดตามดูเล่น ๆ นะคะว่าเวลาเราดื่มมัทฉะดีๆ สักถ้วยเนี่ย มันไม่ใช่แค่เครื่องดื่มธรรมดาธรรมดา แต่มันอาจจะเป็นเหมือนการเชื่อมโยงเราเข้ากับเรื่องราว วัฒนธรรม แล้วก็ความทุ่มเทของผู้คนตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา ลองพิจารณาดูสิคะว่า รสชาติหรือกลิ่นหอมที่เรากำลังสัมผัสอยู่นั้น มันกำลังกระซิบบอกเล่าเรื่องราวอะไรให้เราฟังได้อีกบ้าง นอกเหนือไปจากความอร่อยที่เราได้รับในขณะ